สวัสดีจ้า สาวสกลมาอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวสกลได้เมนูใหม่มากินเนาะอาจจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่นๆเนาะแต่สาวสกลนานๆจะกินทีจ้ะวันนี้กินมาม่าเกาหลี <laughs> เนาะมาม่าเกาหลี เพราะว่าทำไมถึงไม่กินเนื่องจากว่ามาม่าเกาหลีมันพริกเขาอะมันเผ็ดกว่าพริกของไทยมากค่ะ เวลากินทีไรนะแบบน้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลย้อยเยิ้มแบบโอ้ยกินแล้วรู้สึกว่าทรมานตัวเอง แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆให้มันสดชื่นให้มันแบบปากมันจืดๆอะค่ะ ก็เลยอยากกินมาม่าเกาหลีก็เลยมีผักเครื่องเคียงหลายอย่าง ก็เลยเมนูนี้แหละเนาะมาเด้อจ้ะไผยังบ่กินข้าวกะแซ่บๆกับสาวสกลเด้อดูดิเส้นเขาอร่อยนะ พูดถึงนะ รสชาติเขาก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครแบบชอบทานเผ็ดอยู่แล้วอะก็กินได้ดีเลย แต่สาวสกลอะจะบอกให้ว่า มันไม่ได้เผ็ดแบบพริกบ้านเรานะพริกบ้านเราอ่ะมันเผ็ด แต่ว่ามันจะเผ็ดนัวๆแต่อันนี้มันเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดยังไงอะเผ็ดโดดๆนะโอ้ก็เลยแบบชินปากมั้งบ้านเรามันก็จะเผ็ดแล้วอร่อย มานี่จ้ะแซ่บๆเลยแต่เส้นเขาอะอร่อยจริง นุ่มหนึบกิมจิจ้ะอร่อย ต้องมีเครื่องเคียง มันถึงจะลดความเผ็ดลงสาหร่ายจ้ะหล่น กินแบบเกาหลีเขาก็จะกินแบบนี้เนาะ ขอคำใหญ่ๆ อร่อยจริง อร่อย ถ้ากินแบบคนไทยก็กินแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่กระเทียม คนอีสานเนาะ นี่กิมจิค่ะ สาหร่ายค่ะ เมี่ยงมาม่าเกาหลีจ้ะ อร่อย ขออีกคำ มาม่าจ้ะ สาหร่าย กิมจิ กระเทียม นี่คำใหญ่ๆจ้ะ มาม่าเกาหลีจ้ะ เผ็ดถึงใจจริงๆจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เส้นมาม่าเขาแซ่บเหมือนที่สาวสกลบอก แล้วกินกับผักกินกับเครื่องเคียงก็ช่วยลดความเผ็ดลงมาได้ระดับหนึ่ง แล้วก็กลมกล่อมด้วย จั่งใดมื้อนี้กะสาวสกลพาพี่น้องกินมาม่าเกาหลีเนาะ มื้อหลังสาวสกลพากินหยัง อย่าลืมพี่น้องรบกวนติดตามรับชมสาวสกล เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆผู้นี้แหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย